สวัสดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมือผู้หญิงอายุ 59 ปี เราจะมาดูกันนะครับว่าในมือนี้มีอะไรยังไง อันดับแรกเราก็ต้องมาดูพื้นฐานนะครับคือภาพรวมของมือก่อนว่ามือนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับมือนี้นะครับอันดับแรกก็คือมือเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นได้ว่า ตั้งแต่ส้นมือจนถึงปลายมือเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ก็บอกได้ว่านะครับเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความทรหดอดทนทำงานค่อนข้างทนแล้วก็ มักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแบบช้าๆนะครับก็คืออาจจะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอยู่แต่ว่าจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ นอกจากนี้เองนะเจ้าของมือในลักษณะนี้ก็มักจะเป็นคนที่ชอบทำงานประเภทบริการหรือชอบทำชอบลงมือนะครับ นอกจากนี้เองถ้าเราลองมาวัดดูนะเราจะเห็นได้ว่า ตัวนี้คือส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของฝ่ามือและนิ้วนะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนของฝ่ามือเนี่ย ยาวกว่าส่วนของนิ้วอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็สามารถบอกได้อีกว่าเจ้าของมือเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบ กระทำลงมือทำลงมือปฏิบัติเป็นผู้ปฏิบัติมากกว่าวางแผนหรือใช้ความคิด ก็จะทำให้เราทราบได้ว่าเจ้าของมือเนี้ยจะเป็นคนที่ มักจะเป็นคนที่วางแผนได้ไม่ค่อยเก่งนักเป็นคนที่ค่อยๆทำค่อยๆแก้ไปเจออะไรก็ค่อยๆแก้ไปในลักษณะนี้นะครับ นอกจากนี้เอง สิ่งที่พบเจอต่อไปนะครับก็คือเราจะเห็นได้ว่านะครับ นิ้วก้อยในมือนี้ เห็นไหมครับจะสั้นกว่านิ้วนาง ข้อแรกของนิ้วนาง คนที่นิ้วก้อยสั้นนะครับจุดเด่นก็คือจะเป็นคนขยัน แต่ในความที่เป็นคนขยันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ยอมชอมอรุ่มอร่วย นิดๆหน่อยๆก็ยอมได้อะไรพวกนี้คือเสียเปรียบได้นิดหน่อยไม่เป็นไร เพื่อให้มันง่ายมันสะดวกสบายกับชีวิตเขา
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
จุดต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ตัวนิ้วชี้เนี่ย ก็จะสั้นกว่านิ้วนางค่อนข้างจะสั้นกว่านิ้วนางนะครับ รวมถึงทรงมือที่เราดูเห็นนะทรงมือของนิ้วชี้เนี่ย ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในความรู้สึกเนาะ ก็แสดงว่าเรื่องของอำนาจการปกครองการบริหารจัดการการสั่งคนอะไรพวกนี้ ก็จะมีในตัวเขาค่อนข้างน้อยแต่ว่าสิ่งที่มีในตัวมากก็จะเป็นเรื่องของเงินทองนะครับเรื่องของการเงินอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง ชอบในการหาเงินมองหาวิธีในการหาเงินได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นนะครับในจุดนี้ก็สามารถบอกได้ว่า เจ้าของมือนี้จะเป็นระดับหัวหน้าคนไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ไปทำงานหาเงิน ตัวนี้เขาสามารถทำได้หาได้แต่ว่าจะบริหารจัดการลูกน้องได้ไม่ค่อยดี จุดต่อไปนะครับ นิ้วหัวแม่มือห่างจากนิ้วชี้เกิน65องศาก็จะเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้นะโดยเฉพาะในเรื่องของ สภาวะจิตใจเนี่ยสามารถปกครองดูแลตัวเองได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเราพิจารณาภาพรวมๆกว้างๆในฝ่ามือทั้งหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะลงลึกในเรื่องของฝ่ามือนะครับภายในฝ่ามือของเขามีอะไรบ้าง สำหรับในฝ่ามือของมือนี้นะครับเราจะดูจุดแรกก็คือเนินนะครับ เนินแรกก็คือเนินพฤหัส จะเห็นได้ว่าเนินพฤหัสเขาจะนูนขึ้นบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็จะต่ำๆหน่อย ในลักษณะนี้ ก็จะแสดงให้เห็นได้ว่า เนินพฤหัสของเขาเนี่ยไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะ อาจจะได้อยู่ที่ประมาณ70อันเนื่องมาจากบริเวณนี้นูนเด่นแต่ว่าบริเวณนี้ยุบลงไป ทำให้เนินมันดูไม่สมบูรณ์ มีการเอ็นเอียงนะไปทางเนินเสาค่อนข้างมาก ส่งผลให้เรื่องของ ความคิดที่อยากผลักดันพัฒนาชีวิตให้เกิดความเจริญก้าวหน้ารวมถึงอำนาจการปกครองดูแลคน ต่างๆเหล่านี้ครับมันไม่สมบูรณ์ ถ้าจะมองก็หมายเหมือนกับว่า คนคนนี้ ถึงจะมีความอยากจะพัฒนาแต่ก็พัฒนาไปได้ไม่สุดเนื่องมาจากความไม่สมบูรณ์นี้ จุดต่อไปก็คือเนินเสานะครับเนินเสาจะเห็นได้ว่าเนินเสาเนี่ยค่อนข้างยุบ จะโผล่ขึ้นมา เบียดกับเนินอาทิตย์ตรงบริเวณนี้ส่วนตรงกลางเนี่ยจะยุบลงไปเลย คนที่เนินเสายุบนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินการงานความอดทนความพยายามในการแก้ไขปัญหา ความรอบคอบความใส่ใจเนี่ย ต่างๆเหล่านี้ก็จะลดลงไปถ้าเต็มร้อยเนินนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ50นะครับก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นครับเจ้าของมือนี้เขาก็จะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบน้อยไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจ กับปัญหาที่เข้ามารวมถึง สภาวะคนแวดล้อมที่อยู่ใกล้เคียงครับเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจใครเท่าไหร่ จุดต่อไปก็คือเนินอาทิตย์นะครับเนินอาทิตย์ก็จะเห็นได้ว่า มันจะไปเด่นด้านข้างนะครับตรงบริเวณนี้ แต่ตรงกลางเนี่ยยุบลงไป ในลักษณะนี้นะครับเรื่องของเนินอาทิตย์ก็จะเป็นเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงโชคลาภรวมไปถึงตำแหน่งหน้าที่ ความเด่นดังเครดิตการเป็นที่ยอมรับต่างๆเหล่านี้ มันก็จะลดลงไปไม่สมบูรณ์รวมถึง เส้นอาทิตย์นะครับมีค่อนข้างมากเลย แต่ว่าเส้นอาทิตย์มันก็ ไปตก ขึ้นไปถึง ข้อนิ้วนะครับ อะไรที่มันเยอะเกินไปนะครับมันก็ไม่ดีในลักษณะนี้เส้นอาทิตย์ดีนะ มีเยอะแต่ว่า มันเลยขึ้นไปบนข้อนิ้วด้วยตกช่องเสียหายด้วย แทนที่จะกลายเป็นความดีงามความเจริญรุ่งเรืองนะครับมันกลับกลายเป็นความวุ่นวายการมีชื่อเสียงในทางเสียหายการที่คนรู้จักเราในแง่ลบเป็นไปในทางนั้นแทน อันเนื่องมาจากเนินก็ไม่ดีมีเส้นก็ลักษณะไม่ค่อยสวยนักนะ จุดต่อไปนะครับก็คือเนินพุธ เนินพุธก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอดีนะครับอันเนื่องมาจากอะไรมันก็ไม่ได้สมบูรณ์นะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เพราะอะไรเพราะว่าเนินพุธเขาไม่ได้ยุบนะครับแต่ว่า เขาอยู่ในเกณฑ์ที่ได้สักประมาณ70เต็มร้อยอ่ะก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งก็คือ เห็นนะครับเส้นพุธสวยมากเลยขึ้นมาแต่ไปตกช่องเสียหาย ในลักษณะนี้ แทนที่จะส่งคุณใช่ไหมครับเรื่องของ เนินพุธเส้นพุธก็จะเป็นเรื่องของการค้าขายเจรจาสื่อสารพูดคุยเรียกได้ว่าไหวพริบปฏิภาณคือ การพูดคุยสื่อสารออกไปให้ได้ประโยชน์เนี่ยแทนที่มันจะได้ประโยชน์มันกลับกลายเป็นว่าทำให้เกิดความเสียหายหรือเกิดโทษแทน ในจุดนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งจุด ที่เราต้องพิจารณานะครับ ต่อไปก็คือ เนินอังคารสูง เนินอังคารสูงถือว่าเต็มสมบูรณ์ดีนะเพราะฉะนั้นเรื่องของความขยันอดทนตั้งใจในการทำงานเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จุดต่อไปก็คือเนินอังคารต่ำ เนินอังคารต่ำนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับกล้าคิดกล้าทำนะ ไม่ได้กลัวอะไรกล้าที่จะทำในสิ่งที่ต้องการหรือว่าตั้งใจจะทำ จุดต่อไปก็คือเนินจันทร์ เนินจันทร์เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันล้นๆมาหน่อยนึง เนินจันทร์จะเป็นเรื่องของความละเอียดละออแล้วก็ ความเพ้อฝันการจะมีจินตนาการรวมถึง การยอมรับในเหตุและผล ทีนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนมากไปนิดนึง เจ้าของมือเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ช่างคิดช่างฝัน จินตนาการเยอะชอบทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ การยอมรับในเรื่องของการพูดคุยด้วยเหตุผลเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้เหตุผลเยอะนิดนึงกว่าเขาจะยอมรับอะไรพวกนี้ อีกจุดต่อไปก็คือเนินศุกร์นะครับเนินศุกร์เนี่ยค่อนข้างกว้างแต่ว่าก็ไม่ได้ดูเต็มนะ ถึงกว้างแต่ก็ยังดูแบนไม่สมบูรณ์ได้ประมาณ90อันนี้ก็ไม่ถือว่าเสียหายนะ โอเค ทีนี้เมื่อเราดูเนินครบหมดแล้วนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ว่ามันควรจะได้สักเท่าไหร่นะ เนินพฤหัส ก็ได้อยู่สัก 70% นะเนินเสาร์ได้ 50% เนินอาทิตย์ ก็ได้สัก 50 เนินพุธ ก็ได้สัก 80นะ เนินอังคารเต็ม100อังคารต่ำเต็ม100เนินจันทร์ล้นไปนิดนึง110เนินศุกร์ได้สัก90เมื่อเรามาพิจารณาเนินโดยรวมๆนะครับเราก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ ได้สัก 70% นะ 60-70% เราก็จะมองได้ว่า มือนี้มีความสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของเนินนะเฉลี่ยรวม มันจะมีทั้งหมดเนี่ย แทนที่จะได้เต็มร้อยเขาได้อยู่ที่ประมาณ 6-70% เพราะฉะนั้นถ้าจะมองถึงเรื่องของการพัฒนาผลักดันชีวิตให้เกิดความร่ำรวย หรือความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะได้ไม่เต็มที่นักไม่สมบูรณ์ตามที่หวังนัก เมื่อเราพิจารณาเนินเสร็จนะครับต่อไปเราจะไปดูเส้นกันว่าเส้นในมือนี้เป็นอย่างไร สำหรับมือนี้นะครับ เส้นชีวิตค่อนข้างจะคมค่อนข้างจะเข้มชัดนะแต่ไม่ได้คมถ้าลองสังเกตนะครับ จะดูหนาๆนะ จะดูหนาๆแล้วก็ ไม่ได้คมชัดซะทีเดียว คนที่มีเส้นชีวิตอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะลำบากเหนื่อยนะถือว่าเหนื่อยลำบากแล้วก็สุขภาพอาจจะไม่เต็มร้อยนัก อาจจะอยู่ที่ 80-90 ไม่ได้สมบูรณ์นักมันเนื่องมาจากลักษณะของเส้นนะครับที่มันไม่ได้คมชัด แม้ว่ามีความเข้มก็ตาม แต่ถ้ามองในแง่ดีนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าไม่มีเกาะอะไรมาสัมผัสเส้นชีวิตเลย เส้นชีวิตค่อนข้างเกลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเรื่อยๆไม่มีเรื่องอะไรที่น่าหนักอกหนักใจ จุดต่อไปคือเส้นสมอง เส้นสมองตอนต้นเนี่ยจะมีเกาะเล็กๆอยู่นะครับจุดนี้ แล้วก็มีเส้นลากมาบริเวณเนินอังคารสูง กับเนินจันทร์นะสัมผัสกันอยู่บริเวณนี้ คนที่มีเส้นสมองมาในลักษณะนี้นะครับก็จะได้ลักษณะของความคิด2แบบผสมผสานกันก็คือเป็นคนที่คิดตัดสินใจรวดเร็วแล้วก็มีเรื่องของความละเอียดอ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะ ถ้าเกิดเส้นสวยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมองชั้นครูนะทำอะไรก็ดีไปหมดคิดดีทำดีรู้จักมองหาประโยชน์ต่างๆแต่สำหรับมือนี้เอง เสียตรงที่ตอนต้นเส้นมีเกาะนะครับเพราะฉะนั้น แม้ว่าความคิดการตัดสินใจของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีแต่ก็มักจะมีปัญหาตามมาด้วยอยู่เสมอ จุดต่อไปก็คือเส้นใจนะครับจะเห็นได้ว่าเส้นใจดูดีเลยนะ ค่อนข้างจะเข้ม แล้วก็ชี้ไปเกือบถึงเนินพฤหัส แต่ด้วยนะครับ บริเวณนี้ ก็จะมีเหมือนเส้นขาดต่อหรือว่ามีความเบลอๆอยู่ในนั้นรวมถึงมีเส้นที่มาตัดเป็นเกาะสัมผัสอยู่กับเส้นใจค่อนข้างมาก เหล่านี้ก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจของเจ้าของมือนะครับ ส่งผลให้มีความเครียดความกังวลได้ง่าย แม้ว่าถ้ามองถึงเรื่องของภารกิจการทำหน้าที่เนี่ยจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างดีก็ตาม จุดต่อไปคือเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนานี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไปทางดีได้อยู่นะเพราะว่าตอนปลายเนี่ยชี้มาเนินจันทร์นิดนึงอยู่นะแล้วก็ตั้งขึ้นตรง ในลักษณะนี้ จะเห็นนะครับว่า บริเวณโซนนี้ เห็นไหมครับกลุ่มเส้นวาสนาเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเส้นที่คมชัดมาจากจุดนี้ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะเรามองดูจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาเขาดูดีนะมีความยาวเข้มชัดต่อเนื่องดี แต่ว่าในตรงนี้ครับช่วงปลายๆเนี่ย ที่เส้นเกาะเป็นกลุ่มเยอะๆเนี่ยมันดูเยอะมากจนเกินไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณานะครับเราก็จะเห็นได้ว่าถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองการหาเงินหาทองมาใช้จ่ายการทำงานเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมีเงินกินเงินใช้ไม่ขาดช่วง แต่ว่าในช่วงอายุที่เลย40ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ ช่วงบริเวณนี้ที่เส้นวาสนาหลายๆเส้นเข้ามากองกันเยอะๆเนี่ย แทนที่มันจะเป็นเรื่องดีที่ว่ามีเงินเข้ามาหลายทางในบางครั้งบางทีนะครับถ้าเกิดเส้นวาสนามันสั้นนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นเยอะรวมถึง มันมาจากเนินอังคารต่ำด้วยเนี่ย มันก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เจ้าของมือกระทำอยู่เพื่อหาเลี้ยงชีพเนี่ยในบางครั้งบางทีมันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบนะ แต่เขาก็ต้องทำมันเหมือนกับว่าต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่เขาไม่ชอบ อันนี้คือจุดที่ควรจะสังเกตดูก่อนนะ อะไรที่มันเกินไปนะครับมันก็เป็นเรื่องของเสียหายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ควรพิจารณานะแทนที่จะดีมันกลับเสีย จุดต่อไปนะครับจะเห็นได้ว่ามีเส้นอาทิตย์เหมือนกันเส้นอาทิตย์เหมือนจะดีแล้วก็มีเส้นพุธเหมือนจะดี แต่ว่าทั้งเส้นอาทิตย์และเส้นพุธเองก็ไม่ได้มาสัมผัสเส้นวาสนาโดยตรงนะ ส่งผลให้เส้นวาสนาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นอิทธิพลนะครับที่จะมา ขยายให้เส้นวาสนาเนี่ยมันดีขึ้นมันกลับกลายเป็นว่าตัวใครตัวมัน ก็ส่งผลให้เรื่องของเส้นวาสนาเงินทองเนี่ยมันก็มีกินมีใช้แหละแต่ว่าจะขยายเติบโตอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่โชติช่วงชัชวาลนักนะ โอเค เมื่อเรามาพิจารณานะครับให้คะแนนเส้นกัน ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เส้นชีวิตก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ 90% แม้ว่าจะไม่คมชัดแต่ว่ามันก็มีความเข้ม แสดงว่าสุขภาพก็แข็งแรงพอสมควร เส้นสมองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบดี แต่ว่าอย่างว่านะครับชีวิตคนเรามันก็ต้องมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอยู่เสมอไม่มีใครสมบูรณ์ 100% อยู่แล้ว เรื่องของเส้นใจ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ว่าก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเยอะนิดนึงเจ้าของมือนี้ สำหรับเรื่องเส้นวาสนาถ้ามองในแง่ดีนะครับก็มีเงินกินใช้ไม่ขาดมือ ถ้าเรามองในมุมนี้นะเราก็จะเห็นได้ว่าชีวิตค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับไม่ได้ลำบากอัตคัดขัดสนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินรวมถึงสุขภาพชีวิต แต่ว่าถ้าจะมองถึงว่าจะรวยไหมเนี่ยอาจจะต้อง คิดเยอะนิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำด้วย ถ้าให้น้ำหนักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความชัดเจนคุณภาพสิ่งที่ดีกับเรื่องของเส้นในมือนี้ก็จะเห็นได้ว่า น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ได้นะครับ 80 หย่อนๆนิดนึงโอเค เมื่อเราพิจารณาทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนินในมือหรือว่าเป็นเส้นในมือนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า มือนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้เสียหายมากแล้วก็ไม่ได้ดีจนโดดเด่น โอเค สำหรับมือนี้นะครับเป็นมือของผู้หญิงอายุ59ปี ซึ่ง ตัวเขาเองนะครับเป็นแม่ค้านะที่ขายของมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว จุดที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ เส้นพุทธเขาเนี่ยค่อนข้างคมชัดเลยนะ สวยเลย แต่ว่ามันไปตกช่องเสียหาย ก็แสดงว่าเจ้าของมือนี้อาจจะพูดเก่งพูดเยอะ แต่บางครั้งนะครับมันก็จริงใจไปหน่อยบางทีพูดจริงมันก็ไม่ค่อยเข้าหูคนเนาะ แต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่า พูดเก่งนะติดต่อสื่อสารรู้จักหาประโยชน์อะไรเนี่ยค่อนข้างเก่ง แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องของ การพูดที่บางครั้งตรงเกินไปนะครับมันก็ทิ่มแทงจิตใจคนได้ แล้วก็จะเห็นนะครับเส้นอาทิตย์เนี่ยมีค่อนข้างมากเลยแสดงว่าเป็นคนที่มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในส่วนนั้นเองนะครับมันก็มี การ ขึ้นที่ค่อนข้างมากนะมากแบบไม่ได้สวยอะ่ะแต่ว่ามีเยอะแล้วก็ ล้ำขึ้นไปเกินข้อนิ้วมือเนี่ยครับแล้วก็ตกช่องเสียหายด้วย ในจุดนี้ก็บอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองไอ้พวกที่ลงทุนแล้วได้เงินมาพวกนี้อาจจะมีโอกาสอยู่บ้าง แต่ว่ามันมากเกินไปอะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้มากเช่นกันแล้วก็ เส้นอาทิตย์ที่ตกช่องเสียหายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้เยอะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับใครที่มีเส้นอาทิตย์ในลักษณะนี้นะก็ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การลงทุนต่างๆที่ต้องใช้เงินไปต่อยอดต่อทุนอย่างเช่นนะครับไปลงทุนลงหุ้นกับเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักแล้วให้เขาจัดการบริหารเนี่ย คุณระวังคุณอาจจะเสียหายได้นะครับ นอกจากนี้เองนะครับ ก็จะมีเส้นวาสนาที่บอกไว้นะครับว่ามันมีเป็นกลุ่มเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็มีทิศทางมาจากเนินอังคารต่ำตัวนี้ก็บอกได้ว่าเจ้าของมือ เขาจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบนักนะแต่มันต้องทำเพื่อ หาเงินหรือว่าสร้างรายได้มาเลี้ยงชีวิตเขา แล้วก็ ตัวเส้นที่ขึ้นถี่ๆเยอะๆตรงนี้ก็จะบอกได้ว่า เขาเป็นคนที่ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างหลายหน้าที่ แม้ว่าจะได้เงิน ไม่หลายทางนะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้เงินหลายทางแต่ถึงไม่ได้เงินหลายทางแต่เขาก็จะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้ได้เงินมา ไม่ใช่คนทำงานหน้าเดียวหรืออย่างเดียวแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้เงินมาไม่ใช่เขาอาจจะต้องทำอะไรที่ค่อนข้างจุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยชอบใจนัก โอเค สำหรับมือนี้นะครับ ก็จะสรุปนะครับโดยรวม มือนี้เป็นมือของผู้หญิงอายุ59แล้วเนาะ แต่เขาก็ยังต้องทำงานอยู่นะครับ ยังค้าขายอยู่ โดยรวมๆแล้วถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพทั้งเนินทั้งเส้นแล้วก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับมีกินมีใช้ไม่ขาดแต่อาจจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อย นะครับทั้งเส้นทั้งเนินก็บอกว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้สบายมากนักแต่ก็มีกินมีใช้ไม่อด โอเคสำหรับวันนี้ก็จะจบแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของลายมือหรือหัตถศาสตร์เนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ